มีลูกมันเหนื่อยมันจะเหนื่อยอะไรอ่ะ
ไม่เปิดเลย
ลูกสภาพไม่โอเคเลย
ไม่รู้ว่าตอนนี้กล้องได้ยินไหมแต่ว่านั่นคือเสียง music ที่อยู่ในห้องตรวจ
ไม่เคยได้ยินลูกร้องขนาดนี้มาก่อนกรี๊ดติดต่อกันเป็นเวลาแบบ10 นาทีปงโย่เนี่ยคือเป็นตัวที่คนถามเข้ามาเยอะที่สุดถุงเขาหนามากอะ
ตัวถุงของปงโยเองเนี่ยเขาจะมีตัวบอกอุณหภูมิ เอาละครับวันนี้เป็นวันที่ครบนัดตรวจของ Music and Lyrics นะครับวันนี้จะมีการตรวจตาแล้วก็พามาเจอคุณหมอนะครับเมื่อคืนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือพี่เป้กับน้องกรขึ้นไปนอนแล้วก็ให้อาม่ากับอีมาดูเด็กๆเหมือนเดิมไม่นอนเลย Lyrics นี่คือเริ่มจะออกฤทธิ์ออกเดชตั้งแต่ประมาณแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนยาวจนถึงเช้าเลยนะไม่หลับไม่ได้นอนเลยก็รับรู้กันไปคุณหมอบอกแล้วนะบอกว่าเด็กๆเนี่ยคงจะรับรู้ว่ากลางวันกลางคืนเนี่ยน่าจะอีกสักแบบ2 เดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่รู้นะฮะก็ต้องดูแลเขาไปก่อนด้วยความเข้าใจนะครับเดี๋ยวไปรอดูกันว่าคุณหมอว่าไงบ้างครับ เด็กตื่น
อ้าวเลย โอ้ง่ายเลยลูก
ไม่เปิดเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้กล้องได้ยินไหมแต่ว่านั่นคือเสียง music ที่อยู่ในห้องตรวจการตรวจจอประสาทตาพ่อกับแม่เข้าไปไม่ได้ครับเพราะว่าพ่อคุณแม่อาจจะไปขัดขวางการทำงานของทีมแพทย์
โอ้ย ไอครั้งหน้าไอใส่หูฟังมาดีกว่า ไม่เคยเห็นเขาร้องเยอะขนาดนี้เลยอะ จะร้องตามไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรนะคุณหมอเขาเก่งนะไม่เป็นไรเขารู้อยู่ว่าเขาทำอะไรเราต้องทำลูกเราทนได้แล้วลูกเราเก่งไม่ต้องห่วง
โอ้ไม่ไหว
ลูกสภาพไม่โอเคเลย
มันต้องตรวจอะลูก ไม่เป็นไรนะ เพื่อความปลอดภัยในระยะยาวมันเป็นหนึ่งใน procedure ลูกนะไม่เป็นไรหรอก เด็กๆโอเคลูกตอนนี้เขาหายเจ็บแล้วมันต้องตรวจฮะ ไม่ตรวจก็ไม่ปลอดภัยลูกนะ โอเค
ตรวจอีกกี่ครั้งก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราถามหมอให้ไม่เป็นไรนะนะ อัปเดตก่อนว่าวันนี้เรากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วรู้เรื่องเกี่ยวกับตาของเด็กๆเพิ่มขึ้นเอาเรื่องแฟกต์ก่อนวันนี้พาเด็กๆไปตรวจตาเรื่องเกี่ยวกับการขยายตัวของหลอดเลือดในรูม่านตาของเขา
อืม
ว่าแบบว่าเขาขยายไปมากแค่ไหนวันนี้ก็เข้าไปเช็คมาปรากฏว่าไม่มีปัญหาอะไรเรื่องเส้นเลือดเจริญเติบโตได้ดีเรียกว่าครอบคลุมแล้ว
ปกติทุกอย่าง
เจอกันอีกทีปีหน้าเลยแต่มันมีความแบบปวดร้าวในอารมณ์นิดนึงคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้เข้าไปในห้องตรวจเหตุผลก็เพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องถูกทาง
อืม
โดยใช้เครื่องตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีการหยอด
เหมือนหยอดตาธรรมดา มีแบบมีน้ำยามาหยอดตาน้องๆ หยดทั้งหมด6รอบ
เพื่อให้เป็นการขยายม่านตาเด็กๆนะครับแล้วจะได้ดูได้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเอาจริงแค่ตอนหยดเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเด็กๆไม่ชอบแล้วตอนแรกเนี่ยกะว่าจะให้กินนมจนอิ่มคุณหมอบอกว่าอย่าพึ่งให้มันจะต้องมีดิ้นต้องมีเกร็ง
มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเขาให้นอนราบวะ <laughs> เดี๋ยวจะแหวะนมอะไรอย่างนี้
สุดท้ายคุณพยาบาลก็พาน้องๆเข้าไปคนแรกคือมิวสิกเข้าไปได้ประมาณสักไม่ถึง10นาทีเราได้ยินเสียงร้องชนิดที่แบบว่า
ไม่เคยได้ยินลูกร้องขนาดนี้มาก่อน เป็นการร้องแบบกรี๊ดติดต่อกันเป็นเวลาแบบ10นาทีอะ
นานนะ
กรี๊ดไม่หยุดเลยอะเป็นความทรมานที่แบบว่าน่าสงสารอะแต่ตอนนั้นเนี่ยพี่เป้ก็บอกก่อนบอกว่าเฮ้ยมันต้องตรวจมันเป็นปกติแหละเขาคงแค่ไม่สบายตัว
ใช่ สุดท้ายพี่พยาบาลอุ้มน้องออกมาน้องนอนหลับตามาครับแล้วก็มีรอยตรงเปลือกตาเขาอะ
เยอะมากแดงเหมือนแบบเหมือนจะห่อเลือดเหมือนจะช้ำๆแล้วอะใครที่
มีลูกเล็ก
แล้วลูกต้องมีไปตรวจตาแบบเนี้ยก็คงเข้าใจอะตอนคลอดว่าเขากรี๊ดดังแล้วอะอันนี้คือดังกว่ายาวแล้วก็แบบทรมานกว่าเยอะมาก
ใช่
แต่คุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เจ็บหรือว่าไม่ได้แบบไปทำร้ายเขาหรอกนะ แต่แค่เครื่องมือเนี่ยมันคือมันแข็ง
มันถ่างตา
แล้วพอน้องอะดิ้นสู้อะมันก็เลยมีรอยเกิดขึ้น มันก็เหมือนกับที่เราแบบนอนบนที่นอนแล้วมันหน้ามันยับอะ
สุดท้ายก็ผ่านไปตอนที่กินนมเสร็จก็หายนะอาการพวกเราตอน
ร้องไห้ไม่อยู่เลยแมสเปียกมากเลย <laughs> โชคดีของ Music กับ Lyrics ที่เขาไม่มีปัญหา เพราะในเด็ก preterm หลายๆคนนะ ที่แบบตรวจตาครั้งที่1 ต้องมีครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4 เพราะว่าตรวจไม่ผ่านแล้วหมอต้องนัด follow up เรื่อยๆ อันนี้คือแบบเราเห็นใจมากเลยอะ
ใช่ โชคดีที่ลูกเราไม่เป็นจะว่าไปแล้วนี่เราเปลี่ยนอาชีพกันแบบ 100% เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้พี่เป้เองตอนนี้ไม่ได้เป็นศิลปินมาประมาณ2ปีแล้วเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่บ้าน
เบื้องหลังแทน
ใช่เป็นเบื้องหลัง ไม่แทบจะไม่ได้ร้องเพลงแบบไลฟ์แล้วอะน้อยมากน้องกรเองตอนนี้ก็ไม่ได้ไปถ่ายรูปข้างนอกเลย
งานถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็คือหดหายไปหมดแล้วเพราะว่ากองถ่ายมันออกไม่ได้
ใช่ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่
เป็นคุณ
full time ลูกแฝดแบบมี OT ด้วย
อย่าไปเรียกว่า OT เลยเรียกว่า24ชั่วโมง
แต่ก่อนนะเราเคยได้ยินมาตลอดว่าแค่มีลูกคนเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ยังคิดค้านอยู่กับความคิดของคนอื่นแล้วแบบมีลูกมันเหนื่อยมันจะเหนื่อยอะไรอ่ะเด็กอ่อนเนี่ยก็มีแค่กินนมนอนแล้วก็เปลี่ยนโปโกะเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยอ่ะมีอาบน้ำตัดเล็บอะไรเลยน้อยๆที่มันแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่อ่ะมันยากอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ จนกระทั่งวันหนึ่งที่เราได้พาเขากลับมาที่บ้านนะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไป <laughs> After that is history
ตอนอยู่ NICU ช่วยไปฝึกเลี้ยงอ่ะเราไม่เข้าใจคำว่าสำลักเลยนะเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าปริมาณนมที่เขากินมันน้อยมากกินแค่ออนเดียวเองป้อนนมง่ายมากยังเข้าใจว่าแบบเฮ้ย
ใช่ ใช่ แค่นี้
มันสบายจังเลยอ่ะทำไมเลี้ยงเด็กสบายขนาดนี้
จับเลย
ใช่เราไม่เจอปัญหาอะไรเลยในระหว่างการฝึกเลี้ยงแต่พอเอามากลับมาที่บ้านเนี่ยมันเหมือนกับแบบเราต้องตัดสินใจเองไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มนมหรือว่าการตอบสนองความต้องการของน้อง
ใช่ สุดท้ายแล้วทำให้เราได้รู้เลยว่าเด็กๆเนี่ยมีปัญหาภายในเยอะมากแบบยุบยิบยุบยิบเต็มไปหมดเช่นสมมุติว่าเราปล่อยให้เด็กหิวเกินไป หรือปล่อยให้เด็กง่วงจนเกินไปแล้วเรามา feed เขาอันนี้สำลัก 100% สำหรับลูกเรานะมีพี่คนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาบอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะคุณแม่คุณแม่จะไม่มีวันป่วย
คือถ้าสมมติว่าเป็นการทำงานป่านนี้เราคงเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
ใช่ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาคอมเมนต์อีกเหมือนกันบอกว่ายินดีด้วยค่ะคุณแม่จะเป็นแบบนี้ไปอีกไม่นานนะคะอีกแค่3 เดือนเท่านั้นที่จะไม่ได้นอนต่อจากนี้ไปไมเกรนล้วนๆค่ะ
สักพักนึงก็เปลี่ยนเป็นกรรมการแล้วเพราะว่าต้องห้ามศึก
ใช่ต้องห้ามมวยครับก็จะเป็นประมาณนี้ให้นมวนไปเรื่อยๆดูแลวนไปเรื่อยๆพี่เลี้ยงนี่มีข้อ
หลายคนถามทำไมไม่มีพี่เลี้ยงอ่ะ
concern หลายเรื่องมากข้อแรกเขาต้องเข้ากับพวกเราได้ก่อนแหละแต่บ้านเราตอนนี้ที่เรายังอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นออฟฟิศด้วยก็เลยทำให้จะต้องเป็นพี่เลี้ยงแบบไปกลับซึ่งพี่เลี้ยงไปกลับข้อเสียของเขาก็คือเขาจะไม่ได้อยู่กับเราแค่ครอบครัวเดียวก็เลยตัดสินใจที่จะเลี้ยงเอง 100% แล้วก็เลยทำให้เรามีสีหน้าเป็นแบบนี้ครับทุกคน
หลายคนก็จะแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่เป้แบบตาลอยตาดำทำไมคุณแม่โทรมจังเลยค่ะ มันเป็นอย่างนี้แต่ตอนเนี้ยถึงเวลาที่เราต้องปั๊มนมแล้ว
โอเคเอ้า ก็เดี๋ยวระหว่างที่น้องกรกำลังปั๊มนมเนี่ยเดี๋ยวพี่เป้ก็จะมาทำการทำความสะอาดเด็กๆโดยการเช็ดตัวเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไปข้างนอกมาเนาะวันนี้เราลองดูแล้วกันว่าทำไงคือเอาจริงนะพี่เป้ไม่เคยเช็ดตัวให้เด็กๆนะต้องทำไง เอาหมูตัวนี้ไปขึ้นเขียงก่อนทำการปอกเปลือกก่อนนะฮะแต่ก่อนเนี่ยเราเคยคิดว่าเราต้องทำให้เร็วที่สุดเพื่อจะให้เขาโอเคแต่กลายเป็นว่าพอเรายิ่งทำเร็วอ่ะเขามีแหวะนมน้ำ เราใช้น้ำแบบติดอุ่นนิดนึงปิดแอร์ก่อนด้วยนะอย่าลืมเริ่มต้นจากจุดที่หนาวที่สุดก่อนนั่นก็คือรักแร้ครับเราก็เริ่มไปที่ท้องครับคือเด็กๆเนี่ยเราไม่ต้องไปแบบขยี้ขยันอะไรกับเขามากมายเพราะว่าเหงื่อใครเขายังไม่ออกเยอะมากเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็สบายๆได้แต่จะมีจุดหนึ่งที่อาจจะต้องแบบเน้นนิดนึงก็คือช่วงบนบริเวณใบหน้าเขาเช่นแบบพวกช่องรูจมูกเขาช่องปากเขาบริเวณรอบดวงตาครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่แพ้ส่วนไหนเลยก็คือนี่ชั้นคอตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่าเวลาที่เขาแบบแหวะนมออกมาหรือว่าบางทีแบบว่านมมันไหลออกมาเนี่ยมันจะมาลงตรงช่องนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเช็ดให้สะอาดพอสมควรเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบส่วนหมักหมมที่ทำให้เด็กๆเนี่ยติดเชื้อหรือว่าแบบเป็นผื่นได้ครับเราต้องพยายามเช็ดให้สะอาดนิดนึงส่วนบนใบหน้าเนี่ยเราจะไม่ใช้ผ้าเดียวกันที่จะเช็ดกับตัวนะเราใช้อีกแบบนึงเราอาจจะใช้เป็นสำลีชุบน้ำต้มสุกเช็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อความปลอดภัยสไตล์ของเด็กแต่ละคนหรือว่าวิธีการเลี้ยงดูของแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะวันนี้ก็น่าเป็นประมาณนี้เดี๋ยว back to น้องกรนะครับ
โอเคปั๊มนมเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการกรอกนมนะคะ ถุงน้ำนมที่ก่อนใช้นี่คือจริงๆคนถามมาเยอะมากใน DM IG นะว่าแบบใช้ถุงน้ำนมยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติคือเป็นคนที่ชอบอวดนม <laughs> แต่จะอัพลงใส่ถุงได้10 ออนนะ14 ออนนะอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ปงโยเนี่ยคือเป็นตัวที่คนถามเข้ามาเยอะที่สุดว่าแบบก็ซื้อที่ไหนทำไมดูแข็งแรงจังก็ใช้อันเนี้ยตั้งแต่ตอนแรกเลย อันนี้เดี๋ยวให้ดูเลย อันนี้ก็คือใช้ไปแล้วนะใช้จริงด้วย นี่เขาจะมี3สีมีสีส้ม สีเขียวแล้วก็สีฟ้า ความแข็งแรงของเขาเนี่ยถุงเขาหนามากอะเคยลองยี่ห้ออื่นๆอะคือมันบางถุงบางปุ๊บมันแตกพอนมเริ่มละลายปุ๊บไอถุงรูรั่วที่มันแตกอะมันก็ทำให้น้ำนมอะไหลออกมาหมดเลยเท่ากับน้ำที่แช่กับน้ำนมก็คือปนกันถุงนั้นก็คือเสียใช้ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ชอบมากๆก็คือถุงเขาอะ8 ออนแล้วเขายังมีพื้นที่เหลือให้มันพองตัวด้วย freeze ได้พองตัวอะไรไม่มีปัญหานะคะเอาออกมาละลายก็ไม่มีปัญหาถุงแข็งแรงมากๆซิปเขาก็แข็งแรงมากๆ แล้วก็มีให้เขียนรายละเอียดทุกอย่างอยู่บนนี้เป็น food grade ด้วยอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเขามี 100% อยู่แล้วนะเดี๋ยวจะมากรอกนม อันนี้เขียนเรียบร้อยแล้วเราก็ฉีกข้างบนปุ๊บออกแล้วเราก็จะกรอกกัน อันนี้คือน้ำนมที่ได้จาก 30 นาทีที่เราปั๊มกันมา ขอไป
ตอนนี้คุณพ่ออุ้มลูกอยู่ฮะ
โอ้อันนี้น่าจะได้สักประมาณ10 กว่าออนนะมื้อนี้
มาดูว่าถุงจะรับไหวไหมไปแล้วเลยไปแล้วโอ้โห
เยอะจัง
คุณผู้ชมครับไม่แนะนำนะครับอย่างนี้
เอาถือว่ายังได้นะ ถ้ามันได้เยอะขนาดนี้บางทีก่อนจะแบ่งเป็น2ถุงนะ มันก็จะแบบสะดวกในการ defrost เขาแล้วก็แบบกรอกนมมากกว่า เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีตรงนี้ คือถ้าสมมติว่ามันเยอะเกินไปเราตัดปุ๊บตรงนี้มันอาจจะโผล่ออกมาได้ ประมาณ 12 ออนได้ ก็ยังได้นะ มีพื้นที่เหลือให้สำหรับมันพองตัวได้อยู่เหมือนกัน เราก็ค่อยๆไล่ออก พอไล่ออกปุ๊บเราจะหักถุงพับอย่างนี้เลยปุ๊บนมมันจะไม่ไหลย้อนขึ้นมาแล้วก็ปิดข้างหลังของเขา ตรงนี้เป็นใสๆเลย ข้อดีคือเราจะเห็นเลยว่ามันมีนมส่วนหน้ามีนมส่วนหลังผสมกันอยู่อะไรแบบเนี้ย ก็อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ1มื้อ เดี๋ยวพาไปดูกรุน้ำนมตรงนู้นนี่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นข้างล่างเนี่ยถ่ายลงไปให้ดู อันนี้ก็คือจะเป็นสต็อกนะ เรียงสต็อกเราจะเอาวันที่ปัจจุบันที่สุดไปอยู่ในสุดล่างสุด อันนี้คือถุงของวันที่ 9 เราจะวางนอนเอาไว้แบบนี้ ให้น้ำนมอ่ะมันแบบอยู่ในทุกส่วนของถุงอ่ะแล้วมันจะไม่ใช่แบบว่าห้อยเป็นถุงกาแฟอย่างเงี้ยมันจะเก็บยาก เราก็จะทำนอนอย่างนี้ก่อน จนมันแข็งตัวเป็นแผ่นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเก็บง่ายแล้วก็ไม่กินพื้นที่นะคะ
ต่อไปก็เหมือนถึงช่วงเวลาของการกรอกนมครับที่การกรอกนมของปองโยเนี่ยเขาจะดีอย่างนึงตรงที่ว่าเขาจะมีตัวนี้ฉีกปั๊บเนี่ยเราจะสามารถเทลงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปิดฝาด้านบนตัวถุงของปองโยเองเนี่ยเขาจะมีตัวบอกอุณหภูมิว่าเย็นเกินไปร้อนเกินไปหรือ ready to eat ดูตรงนี้ได้เลยนะครับขวดนมของเจ้าเพนกวินตรงนี้นะครับถ้าเป็นสีม่วงแบบนี้อันนี้คือ too cold คือเย็นเกินไปถ้าเป็นแบบ ready ก็คือจะเป็นสีฟ้าแต่ถ้าร้อนเกินไปจะกลายเป็นสีเทาดูปริมาตรของมันนะว่าแบบมันสูงขึ้นมาเยอะแค่ไหนถ้าสมมติว่ามันอยู่ประมาณนี้เราสามารถจะฉีกตรงนี้ได้เลยอย่างของบ้านนี้1มื้อคือ100 ml ปั๊บแน่ง่ายๆหมูหมูเสร็จแล้วก็เทเลยค่อยๆเทนะครับนี่อันนี้คือได้แล้วเดี๋ยวก็จะไปเข้าตู้เย็นแล้วก็เตรียมตัวเสิร์ฟในมื้อต่อไปถ้าให้เก็บเนี่ยถ้าให้ดีสุดแค่2มื้อพอแล้วไม่เก็บไว้นานกว่านั้นเท่านี้ก็เรียบร้อยครับพบกับพระเอกของเราไอ้เนี่ยครับก็สุดท้ายก็จะมาอยู่ในท้องของเด็กๆ2คนนี้ตะกี้อาม่ากับเหล่าอีป้อนไปเรียบร้อยแล้วใครที่อยากจะได้ถุงน้ำนมที่มีคุณภาพแบบบ้านเรา
เหล่านี้ ก็ต้องปงโยเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ description ข้างล่างนี้เลย
รับรองว่าสะดวกแน่นอนแล้วก็ประหยัดเพราะว่าถุงเขาใหญ่มาก
แล้วก็ลดการหืนของน้ำนมอันเนี้ยทำให้แบบน้องๆเนี่ยสามารถทานนมแม่ได้แบบอร่อยอร่อย
แน่นอนโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไปกับ KP Family ด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้า See ya!